สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ หากใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ ระบบออโต้ ฝากถอนง่าย โอนไว ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องแจ้งสลิป เฮียได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับผม ที่สำคัญนะครับผม ตอนนี้ทางเฮียซ้งนะครับได้ร่วมมือกับสปอนเซอร์จัดกิจกรรมสำหรับวันแดงเดือดนะครับผมทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับผม ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันแอนด์โฮปคู่นี้จะลงเตะในเวลา 1:00 นของค่ำคืนนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้รั้งอันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 15 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ไป 2 นัดนะครับผมผลงานล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย จะเป็นในส่วนของถ้วย FA คัพนะครับผมเปิดบ้านถล่มเบอร์มิงแฮมไป 3-0 ส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับบุกไปอัดเชลซีถึงถิ่น 3-1 ส่วนไบรตันแอนด์โฮปตอนนี้รั้งอันดับ 17 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ไป 7 นะครับผมผลงานล่าสุดในศึก FA คัพนะครับผม บุกไปเอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับผมด้วยการยิงจุดโทษนะครับ 4-3 นะครับผมโดยเสมอในเวลา 120 นาที 1-1 นะครับผมส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เปิดบ้านยันเสมอกับวูฟแฮมตันมา 3-3 เรียกได้ว่ายิงกันกระจายเลยนะครับผมคู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2020 ในบ้านของไบรตันแอนด์โฮปนะครับผมและก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมที่ถล่มไบรตันแอนด์โฮปไปถึง 5-0 นะครับผมเกมนี้นะครับเฮียยังมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าจะเคี้ยวไบรตันไปง่ายๆนะครับผมแต่จะได้แค่เม็ดเดียวนะครับผมดังนั้นคู่นี้นะครับผมเฮียขอเลือกทีมรองอย่างไบรตันแอนด์โฮปนะครับที่มองว่าแพ้แต่ไม่น่าถึงราคาที่ตั้งไว้นะครับผมจะแพ้จะชนะนั้นอยู่ที่ราคาที่เราเลือกในวันนี้นะครับผมเฮียขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมรองอย่างไบรตันนะครับ คู่ต่อมานะครับผมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูคู่หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์คู่นี้จะลงเตะในเวลา 3:15 น.ของค่ำคืนนี้นะครับผมแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนะครับตอนนี้รั้งอันดับ 8 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 15 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 5 นะครับผมผลงานล่าสุดจะเป็นในส่วนของถ้วย FA ครับนะครับผมที่โดนโควิดเล่นงานจนต้องส่งชุดเล็กลงนะครับผมเรียกได้ว่าส่งเด็กไปเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลที่จัดเต็มสูบโดนไป 4-1 เลยนะครับผมส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นบุกไป แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา2-1 ส่วนทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ตอนนี้นะครับรั้งอันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 16 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 3 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยในถ้วย FA คัพนะครับ บุกไปถล่มมารีนมา 5-0 นะครับอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับผมส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้น เปิดบ้านถล่มลีดส์ยูไนเต็ดไป 3-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับผมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ในบ้านของแอสตันวิลล่าและก็เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เฉือนเอาชนะไปได้ 3-2 เกมนี้ก็เช่นกันนะครับผมเฮียยังมองว่ายังไงแล้วเนี่ยท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยก็มีขุมกำลังที่ดีกว่านะครับผมและถ้าเกิดว่ายังใช้ชุดเด็กลงเล่นแล้วก็ไม่รอดนะครับผมเฮียว่า 2 เม็ดมีนะครับสำหรับเกมนี้ลุ้นเม็ด 3 นะครับและถ้าท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เปิดเกมบุกใส่แล้วก็เรียกได้ว่ารอดยากนะครับสำหรับเกมนี้แอสตันวิลล่าไม่รอดนะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกสแปนิช ซุปเปอร์คัพนะครับเรอัลโซไซดัดจะพบกับบาร์เซโลนาคู่นี้จะลงเตะในสนามกลางในเวลา 3:00 ของค่ำคืนนี้นะครับผมเรอัลโซไซดัดตอนนี้รั้งอันดับ 5 ของลาลิก้าลีกสเปนอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 19 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 5 นะครับผลงานล่าสุดบุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับเซบีย่ามา 3-2 ส่วนบาร์เซโลนาตอนนี้ทำแต้มขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ของลาลิก้าลีกสเปนแล้วนะครับด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 18 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมกำลังเข้ารูปเข้ารอยกันเลยทีเดียวด้วยการบุกไปถล่มกรานาดาถึงถิ่น 4-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 17 เดือนธันวาคมปี 2020 ในบ้านของบาร์เซโลนาและก็เป็นบาร์เซโลนานะครับที่เฉือนเอาชนะไปได้ 2-1 เกมนี้ก็เช่นกันนะครับเฮียมองว่าด้วยความเป็นบอลถ้วยนะครับเตะสนามกลางเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยมีโอกาสที่จะข่ม เรอัล โซเซียดัดไปได้ 1 เม็ดนะครับในเกมนี้เฮียยังมองว่ามีโอกาสออกสกอร์เดิมซะด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเลือกง่ายๆนะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับที่ขุมกำลังดีกว่ากำลังใจดีกว่าและ 8 นัดหลังสุดบาร์เซโลนายังไม่เคยแพ้ใครนะครับเลือกเชียร์ไปที่ทีมฟอร์มดีอย่างบาร์เซโลนานะครับ คู่สุดท้ายนะครับเราจะไปกันที่ศึกโคปาอิตาเลียนะครับผมยูเวนตุสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวคู่นี้จะลงเตะในเวลา 2:45 ของค่ำคืนนี้นะครับยูเวนตุสเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ 4 ของกันโชเซเรียอาอิตาลีอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 16 นัดชนะ 9 เสมอ 6 แพ้แค่นัดเดียวนะครับผมผลงานล่าสุดของยูเวนตุสนะครับผม คือเปิดบ้านอัดซัสซูโอโลไป 3-1 เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังขึ้นมากๆเลยนะครับผมส่วนเจนัวก็ไม่ธรรมดานะครับผมฟอร์มล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญามา2-0 ทำให้ตอนนี้นะครับผมเจนัวเนี่ยถีบตัวเองขึ้นมาพ้นจากโซนหนีตกชั้นมา 1 อันดับนะครับตอนนี้รั้งอยู่อันดับ 17 ของกันโชเซเรียอาอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ไป 9 นะครับผมผลงานล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับผม เจอกันในบ้านของเจนัวเมื่อวันที่ 14 ธันวาปี 2020 นะครับและก็เป็นยูเวนตุสนะครับที่บุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับเจนัวไป 3-1 เกมนี้ก็เช่นกันนะครับผมเฮียยังมองว่ายูเวนตุสเนี่ย2เม็ดน่ะได้แน่ๆนะครับผมยิ่งเป็นบอลถ้วยเนี่ยยิ่งขาดต้องยิงเลยนะครับผมเฮียมองว่ายูเวนตุสเกมนี้ไม่อ่อนข้อแน่นอนนะครับผมเพราะว่าต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับเพราะตอนนี้ฟอร์ม3นัดล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้รวดเลยนะครับและยิง3เม็ดขึ้นทุกนัดนะครับผมดังนั้นคู่นี้เฮียมองว่าเลือกเชียร์ไม่ยากนะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะครับมีโอกาสถล่มค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด4ทีมสำหรับค่ำคืนนี้ก็คือไบรตันนะครับผม แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมบาร์เซโลนาและก็ยูเวนตุสนะครับ อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษแล้วก็สามารถติดตามเฮียมาในแฟนเพจ Facebook ของเฮียซ้งได้เลยนะครับผมเฮียจะคอยตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับใครต้องการสนับสนุนเฮียซ้งนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ให้นะครับเพื่อสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับ